ก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ ไม่ได้ถ่ายไก่แม่ไก่ไข่ พันธุ์โรดไอแลนด์พันธุ์ลูกผสมนะคะ ให้ดูเลยนะคะ นี่กำลังจะเก็บไข่ กำลังจะเก็บไข่โอ้เข้าไปไข่เฉยเลย เซ็งเลยอันนี้นะคะ พันธุ์ลูกผสมนะคะ แม่ไก่ไข่พันธุ์ โรดไอแลนด์นะคะ ก็ปีกว่าอย่างเนาะเนี่ยอันนี้ก็ <laughs> เลยไม่รู้ว่า บาพีมัดร็อกกับ โรดไอแลนด์อันไหนเป็นอันไหนนะคะ ไข่เขาไข่รวมกันผสมกันแล้วก็ไม่มีเวลามาจดจ้องจับจ้องนะคะอันนี้น่าจะเป็น สีนี้น่าจะเป็นโรดไอแลนด์ลูกผสมมั้งคะเนี่ยไข่สีนี้นะคะ ยังไข่ทุกวันอยู่นะคะ ยังไข่ทุกวันชมคลิปแล้วขอเบอร์แม่ก็ไว้ให้แล้วนะคะ เบอร์ของอาจารย์เบิร์ดนะคะ โทรไปถามท่านนะคะ มหาวิทยาลัย เทคโนนะคะ ราชมงคลสุรินทร์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ว่ายังมีแม่ไก่ไข่สาวอยู่หรือเปล่านะคะ มันจะมีเป็นรุ่นๆนะคะ แต่ว่า ช่วงงานเกษตรยังไงก็มีแม่ไก่ไข่ออกมาขายตลอดนะคะมันจะเป็นช่วงของมันเนาะ ก็ท่านใดที่สนใจก็โทรไปถามเองนะคะ เบอร์ของท่านอาจารย์เบิร์ดนะคะ ไม่รู้ว่าท่านยังมีไก่แต่ข้างหลังฟาร์มใหญ่นะคะ ฟาร์มโอ้โรงเรือนใหญ่โตมโหฬารเยอะมากค่ะ มันก็เป็นช่วงๆนะคะ ที่ว่าจะมีลูกไก่ เพาะไว้แล้วมันโตพอได้ขายหรือยังนะคะ เดี๋ยวถ้าพอขายก็ซื้อไว้เลยค่ะเลี้ยงไว้กินไข่ อันนี้ก็จะให้หัวอาหาร ไก่ไข่เม็ดใหญ่นะคะกิโล20นะคะ จริงๆให้วันกินวันละครึ่งกิโลนะคะมันหลายตัวเนาะ แล้วเราก็เนี่ยเขาก็ผสมกันมีเจ้าโต้งไอ้บาพีมัดร็อกตัวหนึ่งนะคะ แต่ก็น่าเสียใจนะคะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ ที่ไปทำเล้าใหม่ฝั่งนู้นนะคะ ประมาทไปหน่อยนะคะ ปิดประตู ไม่สนิทแล้วก็ไม่มัดให้แน่นหนา ล็อกให้แน่นหนานะคะ ก็ทำให้ ลูกของบาพีมัดร็อกไอ้รุ่นหลังนะคะ ที่พร้อมเป็นแม่ไก่สาววางไข่นะคะ ก็โดนหมากัดไป4 ตัวกับ แม่ไก่ไข่แม่ไก่ไก่บ้านนะคะ ลูกอ่อน3 ตัวเรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน อยู่งี้นะคะน้ำก็ไม่ให้ขาดนะคะ แล้วก็ผสมน้ำไบโอ12ไว้ให้เขาดื่มมั่งนะคะ เป็นน้ำแดงนะคะ หยอดไว้ให้เขามั่งนะคะ ป่วยไม่ป่วยไม่เป็นไรแล้วก็หยอดไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะไม่ได้เลี้ยงยุ่งยากเหมือน พวกเป็ดพวกอะไรนะคะ ใส่อาหารไว้ใส่น้ำก็ ไม่ต้องตอนเข้าตอนออกนะคะ เป็ดยังต้องเอาออกเอาเข้านะคะ ถ้าไม่เอาเข้าแล้วก็ไข่ลงน้ำนะคะ ส่วนไก่ก็ เขาก็มีขนร่วงเป็นธรรมชาติเขาจิกกันอะไรกันนะคะ ก็ปล่อยไปตามสภาพเขานะคะ ถือว่าเรากินไข่สดๆแบบ ไม่มีสารกระตุ้นไม่มีสารเร่งอะไรเหมือนที่เขาเลี้ยงกันนะคะก็รสชาติมันก็แปลกนะพี่น้องนะมันแปลกแบบมันสด มัน พอเรามาลองกินไข่ไก่ที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเองนะคะแบบ เลี้ยงเดินเดินแบบเนี้ย มันมีความอร่อยเนาะเพิ่งมาแบบ เราสังเกตได้เลยตอนที่เราเจียวข้าวกินนะคะเราไม่ได้ใส่อะไรมากมายแต่ว่า รสชาติของไข่เขามันเหมือนมันแตกต่างนะอันนี้ไม่ได้อวยนะคะแต่ เราก็เมื่อก่อนเราก็ซื้อไข่ไก่ท้องตลาดเนาะ ประจำอ่ะเราก็เลยพอสัมผัสได้แต่ฟองเขาก็จะเล็กใหญ่ตามไซส์แล้วแต่วันนะคะมีคู่กรณีแล้วก็ อยู่กันสองตัวนุนเทอาหารให้จนกินจนล้นเดี๋ยวเข้าไปกวาดหน่อยนะคะเดี๋ยว เอาไม้กวาดไปแล้วบอก เดี๋ยวไม้กวาดมากวาดนิดนึง วัวเก่าค่ะมาดัดแปลงติดตะข่ายจนหมดนะคะ จนมั่นใจว่าหมาไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ ติดตะข่ายแน่นหนาเลยนะคะ ทำประตูนี่ค่ะมิดชิดไม่งั้นแถวบ้านนี่ถ้าเลี้ยงไก่ก็โดนหมาเข้ามากัดกิน กัดทิ้งกัดขว้างเลยนะคะน่าเสียดายมากเลย ได้ลูกได้มันอะไรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้พอเลี้ยงมาหมด ค่าหัวอาหารตั้งนานแล้ว มาโดนไก่มาโดนหมากัดไปมันไม่คุ้มเลยนะ วันนั้นก็โอ้รู้สึกแบบเศร้าใจมากเลยแบบอ่ะก็เลยตัดใจเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่ ใส่น้ำเขาไปขัดไปล้างใหม่นะคะแล้วก็ใส่น้ำแดงให้เขาหน่อยนะคะพวกไก่แจ้เราต้องมัดให้เตี้ยๆนะคะเพราะตัวเขาเตี้ยนะคะเดี๋ยวเขากินน้ำไม่ถึง นี่ เป็นไงอ่ะ พอไม่มีพวก แต่ก็เป็นกรรมของพวกนั้นด้วยมั้งกับเราประมาท พอจับไปแยกก็ไปโดนหมากัดทางนู้นถ้า ปล่อยไว้ให้ไอ้เจ้าแจ้กัดทางนี้ก็คงไม่ถึงกับตายเนาะ โอ้ย นี่จิกดีนัก เจ้าแจ้ตัวผู้นี่ค่ะก็ตัวเป็นพันกว่าเหมือนกันพี่ชายซื้อมาจากกรุงเทพหลายปีแล้วนะคะ นี่ซ่านะดูไข่ตลอดนะคะแต่ไม่ยอมฟักก็เลยต้องเอาไข่เขาไปกินนะคะ ไข่เขาได้เกือบทุกวันค่ะได้5-6 ฟองแล้วนะคะนี่ ไปล้างนะคะ ให้สะอาดนะคะแล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่นะคะแล้วก็ใส่ไอ้ B12 หยอดลงไปหน่อยนะคะคล้ายๆน้ำแดงนะคะเอาแจ้ฉันจะไปแล้วเด้ออยากจะเข้ามากินกับเขาอีกของเขาอีก ทำนี่แป๊บเดียวไอ้เจ้าตัวนั้นลงไปแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้มาไข่แทนเห็นไหมนี่โดนจิกกันนี่ไงสู้กันเห็นไหมคะนี่ โอ้ยเป็นแผลเลย นะคะ เก็บไข่ของ ตรงนี้ก่อน กี่ฟองนี่7 ฟอง โอ้มันก็ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยนะคะ คละกันไป เดี๋ยวไปเจียวไข่กินหอมๆใหม่ๆวันนี้ วันก่อนเก็บชะอม แต่ไม่ได้ไปกินเองนะคะให้เพื่อนไปแล้วนิดนึง พอหน้าตอนนี้มันฝนตกบ่อยเรายิ่งตัดเดี๋ยวมันจะยิ่งแตกใหม่นะคะ นี่เธอลงมาก่อนเดี๋ยวฉันขอไข่ก่อนได้ไหมล่ะ 7 ฟองนะคะ นี่ถ้ากินพี่น้องถ้า ทำกับข้าวกินเองนะ ก็ ไข่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดเลยนะคะไปมาเกลี่ยเกลี่ยมูลไก่นะคะ เอาไปใส่ต้นไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นทั้งมูลวัวเก่าและมูลไก่นะคะ ก็ขี้ไก่อะพูดง่ายๆขี้ไก่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวฉันขอไข่ก่อน ไม่หยุดเลยพี่น้อง <laughs> ฉันขอไข่ก่อนฟองนะคะ ไก่ไข่มี1 2 3 4 5กี่ตัว1 2 3โรดไอแลนด์4บาพีมัดร็อก อ้าว ใช่เหรอ3 ตัวเองบอกพี่สาวไปกี่ตัวเนี่ย แชร์กดติดตามช่องแม่สโรกราวช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ เลี้ยงไก่ไข่นะคะ เลี้ยงเป็ดวันนี้ไข่เป็ดได้น้อยค่ะได้15 ฟอง แต่ก็ได้ส่งลูกค้าอยู่ค่ะ ผสมกับเมื่อวานแผงหนึ่งนะคะ แล้วก็คิวลูกค้าจอง 2-3 แผงต่อๆกันนะคะ เพิ่งจะ ไล่ส่งลูกค้าเก่า 3-4 แผงนะคะ ช่วงวัน2วันนี้เป็ดไข่ลดลงนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ลาไปกับแม่ไก่ไข่ นะคะ ชีวิตบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง